เครื่องนี้นะฮะทุกคนมูลค่าเขาสูงถึง สิบสาม ล้านบาทนะฮะได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงเครื่องมันบอกว่ามันดังแบบ แปะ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 แม่ อืมอมชมพูชมพูเหมือนแบบเหมือนกินมะเขือเทศเยอะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน อยู่กันในเช่นเคยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะด้วยนะฮะ เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะพาทุกคนนะครับไปทำเลเซอร์หลุมสิวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะบอกนะว่าเลเซอร์หลุมสิวตัวนี้เป็นเลเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่นัดชอบมากๆเลย นั่นก็คือเลเซอร์ Picoway นั่นเองนะครับ อยากรู้ว่าทำไมถึงชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลังทำเนี่ยเป็นยังไงทำไมแล้วถึงชอบ กดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่กังนัมคลินิกครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่รถไฟฟ้า เราอยู่ เอ็ม อาร์ ที เตาปูนใช่ไหม เราจะขึ้นจากเตาปูนเพื่อที่จะไปลงสถานีภาษีเจริญ ซึ่งเราก็จะไปเปลี่ยนรถที่ท่าพระ โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเปลี่ยนสถานีนะครับอุ้ยทุกคนรถมาพอดีเลยไปเร็วไปเร็ว อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งไม่นานเดี๋ยวก็ถึงแล้ว อุ้ยทุกคนถึงแล้วนี่ ซีคอนบางแค ถึงแล้วทุกคนเร็วมากเห็นไหมบอกแล้วว่ารถไฟฟ้าแบบอยู่ติดกับห้างเลยนี่นี่ ถึงแล้วนะครับกังนัมคลินิกนะฮะซีคอนบางแคนะครับขึ้นมาชั้นสามเจอเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับกังนัมคลินิกนี่อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับไปถึงแล้วตามเข้ามาเลยฮะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับเข้ามาในคลินิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะแปะยาชานะฮะเพื่อที่จะทำเลเซอร์หลุมสิวนะครับตัว Picoway นะครับนี่ลงยาชาแล้วนะครับเหมือนเป็นแบบเกราะป้องกันนะให้เราแบบทำเลเซอร์ได้แบบชิลขึ้นนะทิ้งไว้สี่สิบห้านาที โอเคไปทุกคนตอนนี้เราแปะยาชาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งรอนะครับข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปแล้วเรากลับมาเจอกันหลังที่เราเคลียร์ยาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปฮะ นี่เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เช็ดยาชาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเร็วมากแบบเราตัดต่อแบบว่ามาอีกทีหนึ่งสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้คือหน้าชามากๆแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องเลเซอร์แล้วนะครับทุกคนนี่ที่อยู่ข้างๆเรานี้นะครับคือเครื่อง Picoway นะครับจะบอกว่าเครื่องที่นี่นะครับเป็นเครื่องของแท้นะครับและเขานำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมูลค่าเครื่องนี้นะฮะทุกคนมูลค่าเขาสูงถึง สิบสาม ล้านบาทนะฮะ แล้วคืออะไรรู้ไหม คือแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับเขาผลิตกันแบบเครื่องต่อเครื่องเลยนะครับ feel อารมณ์ประมาณเหมือนรถซุปเปอร์คาร์ทุกคน คือใช้เวลาในการผลิตนะครับ คือรอนานหน่อยแต่ว่าเจ๋งแน่นอนนะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราปิดตาตอนนี้คุณหมอมาแล้วนะครับ นี่อยู่ข้างหลังเราเลยนะฮะ
เริ่มเลยนะคะ
อุ้ยทุกคนตอนนี้เราเริ่มแล้ว อันนี้เราเริ่มแล้วจริงๆใช่ไหมฮะ นี่เราจะบอกว่าไม่รู้สึกเลยอะคือยาชาที่นี่คือเขาดีเขาดีเกินนะทุกคน อย่างอันเนี้ยที่นัดทราบมาคือเครื่อง Picoway ครับ คือมันช่วยทั้งหลุมสิว และถ้าคนที่ไม่มีปัญหาหลุมสิวมาทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ เพราะว่า Picoway มันสามารถจัดการกับปัญหาได้หลายรูปแบบ พวกเรื่องเม็ดสี รอยดำ ฝ้ากระ กลุ่มลบรอยสักอะไรเงี้ยก็ทำได้ หรือถ้าสมมติคนที่แบบผิวดีอยู่แล้ว มันก็สามารถแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินทำให้ผิวเราแบบแข็งแรงขึ้นไปอีก
ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยเราชิลจริงๆนะ ไม่ใช่แบบอุ้ยทำเป็นชิลหรือเปล่า อันนี้คือแบบไม่เจ็บเลย ทุกคนได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงเครื่องมันบอกว่ามันดังแบบ แปะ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 แหมคือเสียงมันดังนะ แต่ว่า แต่ว่าเราเราไม่รู้สึกจริงๆนะ จะบอกว่ายาชาที่เนี่ยดีมาก ทุกคนเดี๋ยวคุณหมอจะเน้นช่วงช่วงแก้มหน้าแก้มให้เราอีกรอบนึงนะ เพราะว่าตรงช่วงแก้มนัดอะแบบก็จะมีปัญหานะ ในเรื่องของแบบหลุมสิว คุณหมอครับ ปกตินี้เราควรทำประมาณกี่ครั้งหรอ
ปกติแนะนำทำประมาณ ห้า ครั้งขึ้นไปอะค่ะ แต่ว่าแล้วแต่สภาพอ่าปัญหาของแต่ละคนด้วย
อืม
โอเคเรียบร้อยค่ะ ข้อดีคือมันจะ downtime ไม่ค่อยเยอะ หลังทำจะเป็นแค่แบบผิวแดงๆอมชมพูชมพู
อืม ชมพูชมพู
จะเป็นอยู่ประมาณสักวันสองวันก็หายแล้ว เหมาะสำหรับคนที่แบบจะต้องใช้หน้าในวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะตอบโจทย์หลังทำก็แนะนำอย่าเพิ่งโดนน้ำสัก
อืม อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง งดโดนแดด ทาครีมกันแดดที่แบบ เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เน้นทามอยส์เจอไรเซอร์เยอะๆค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ
เรียบร้อยค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าชิลมากแล้วก็ตอนทำไม่เจ็บเลย แต่ว่าทุกคนว่ามันแดงไหม ทุกคนว่ามันชมพูไหมชมพูไหม อืมอมชมพูชมพูเหมือนแบบเหมือนกินมะเขือเทศเยอะ ทุกคนนี่เห็นปะอ่ะให้ดูแบบใกล้ๆ นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับ คือจะบอกว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยนะครับ เวลาเรามาเลเซอร์หลุมสิวหรือว่ามาแบบรักษาพวกแบบรูขุมขนกระชับรูขุมขนอะไรพวกเนี้ยเขารักษาโดยคุณหมอทุกเคสเลยนะครับ แล้วก็แต่ละเคสเนี่ยก็จะดูเป็นเคส by เคสไปเนอะว่าจะต้องใช้วิธีการรักษายังไงบ้างนะครับ ถ้านึกถึงเลเซอร์อ่ะก็ต้องนึกถึงที่ไหน ที่กังนัมคลินิกนะฮะ เพราะว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยใครๆก็สวยได้นะครับ หล่อได้ด้วยอ่าทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เขามีที่ประคบเย็นให้ด้วยนะครับ เป็น feel ชมพูชมพูประมาณนี้เนาะ เห็นปะไม่เจ็บเลย คือจะบอกว่า Amazing มาก คือตอนทำคือแบบไม่รู้สึกเลยได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวนัดกลับไปที่บ้านแล้วก็จะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าหลังทำแล้วกลับไปที่บ้านเนี่ยมันจะหายแดงไหมหรือแบบความแดงความชมพูมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านฮะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ความแดงมันก็ชมพูชมพูนะแบบว่าเนี่ย feel ประมาณนี้แหละ นิดหน่อย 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 โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ หลังทำเจ็ดวันนะ ว่าแต่ละวันเนี่ยหน้าเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูอัปเดตแต่ละวันเลยฮะ มาอัปเดตวันที่หนึ่งนะครับ นี่หลังทำนะครับ หลังทำหนึ่งวันนะครับ มันก็ยังอาจจะแบบมีร่องรอยแดงๆแบบชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังทำอันนี้คือหนึ่งวันนะครับ ประมาณนี้ อัปเดตวันที่สองนะครับ นี่วันที่สองนะ หลังจากที่เราได้ไปทำ Picoway มานะครับ นี่มันก็อาจจะยังแบบ ชมพูชมพูนิดนึงนี่วันที่สามนะครับ นี่ตื่นมาก็ทาครีมนั่นก็จะฉ่ำๆหน่อยนะฮะ เห็นปะ อัปเดตวันที่สี่นะครับ นี่เป็นไงบ้างวันนี้ เห็นปะ อัปเดตวันที่ห้านะครับ นี่ เป็นไงบ้าง วันที่ห้านะครับ อัปเดตวันที่หกนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แต่เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะก็ครบ เจ็ด วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราได้ไปทำเลเซอร์หลุมสิวนะครับ Picoway นะฮะ นี่ เจ็ด วันแล้วนะ คือจะบอกว่าหลังทำเลเซอร์นัดหน้าแดงแค่ประมาณแบบประมาณวันเดียวเองมั้ง แล้วหลังจากนั้นก็คือปกตินะครับ ข้อดีของเลเซอร์ Picoway เลยนะครับ ก็คือเห็นผลลัพธ์เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะฮะ หลังทำแผลหายไวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ชอบมากๆเลยนะของเลเซอร์ Picoway ก็คือเราไม่ต้องพักฟื้นหลังทำเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยชอบมากๆเพราะว่ามันไม่ต้องทิ้งรอยเอาไว้แบบหลายวันนะ เลเซอร์วันนี้อีกวันหนึ่งเราก็สามารถใช้หน้าต่อได้เลยนะครับ ใครอยากทำนะครับเลเซอร์หลุมสิวหรือว่าใครไม่มีหลุมสิวเนี่ยจะไปเลเซอร์กระชับรูขุมขนก็ได้นะครับ ตอนนี้ที่กังนัมคลินิกเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะฮะ จากปกติ แปดพัน บาทนะครับ พิเศษครับโปรโมชั่นเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับอ้อแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรทำครั้งแรกด้วยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำอะครับทำครั้งแรกจะได้ราคาทดลองนะฮะ ราคาทดลองนะครับเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองนะครับ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เลยนะครับ แอดไลน์มารับสิทธิ์ได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอดกังนัมคลินิกข้างล่างนี้นะฮะหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ จะบอกว่าเครื่องเขาเนี่ยคุณภาพหลักล้านนะครับ แต่ราคาเนี่ยหลักร้อยเท่านั้นเอง เอาละวันนี้ไปแล้วดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้หรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ